หนังสือเสียงสนทนากับพระเจ้า การพูดคุยที่ไม่ธรรมดาเล่มสอง อี พี ที่ห้า เขียนโดย นีน โดนัลด์วอนส์ ถ่ายทอดเสียงโดย มาดามแก้มเจ้าหญิงแห่งความสุข ในเล่มแรกท่านสัญญาไว้เยอะเลยว่าจะคุยเรื่องที่กว้างขึ้นในเล่มสอง ทั้งเรื่องที่ว่างและเวลา ความรักและสงคราม ความดีความชั่ว รวมถึงประเด็นด้านภูมิรัฐศาสตร์ ระดับโลกในลำดับขั้นสูงสุด และยังสัญญาด้วยว่าจะลงรายละเอียดบางอย่างเรื่องประสบการณ์ทางเพศของมนุษย์ ใช่ ฉันสัญญาไว้ เล่มแรกจะเกี่ยวกับคำถามส่วนตัวมากหน่อย เป็นเรื่องชีวิตในเชิงปัจเจก ส่วนเล่มสองจะเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันบนโลกนี้ เล่มสามจะสรุปไตรภาคด้วยความจริงอันกว้างใหญ่ที่สุด นั่นก็คือเอกภพวิทยา ภาพรวมทั้งหมด และการเดินทางของจิตวิญญาณ เมื่อผลึกทั้งสามเล่มเข้าด้วยกัน จะเป็นคำแนะนำและข้อมูลในปัจจุบันที่ดีที่สุดของฉันที่มีต่อทุกเรื่อง ตั้งแต่การผูกเชือกรองเท้า ยันการทำความสะอาดเข้าใจเอกภพ แล้วเรื่องเวลานี่ท่านพูดจบแล้วหรือยังครับ ฉันพูดไปหมดเท่าที่เธอจำเป็นต้องรู้ ไม่มีเวลาหรอก ทุกสิ่งดำรงอยู่พร้อมกัน ทุกเหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาเดียวกัน หนังสือเล่มนี้กำลังถูกเขียนขึ้น และขณะที่มันกำลังถูกเขียนอยู่นี้ มันก็เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันมีอยู่ก่อนแล้ว จริงๆเธอได้ข้อมูลทั้งหมดนี้มาจากตรงนั้นนั่นแหละ ได้มาจากหนังสือที่มีอยู่ก่อน เธอเพียงทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเท่านั้น นี่คือความหมายของคำว่า แม้ก่อนเธอจะร้องขอ ฉันก็ได้ให้ไปแล้ว ข้อมูลทั้งหมดนี้ที่เกี่ยวกับเรื่องเวลา ดูเหมือนจะพูดยังไงดีล่ะ ดูน่าสนใจ แต่ก็ค่อนข้างแปลกประหลาด ทีนี้จะเอาอะไรไปปฏิบัติในชีวิตจริงได้หรือเปล่าครับเนี่ย ความเข้าใจแท้จริงเรื่องของเวลา จะทำให้เธอใช้ชีวิตกับโลกสัมผัสได้สงบขึ้น โลกที่เธอเข้าใจเวลาว่าเป็นความเคลื่อนไหวและไหลเวียน แทนที่จะเป็นภาวะคงตัว ตัวเธอนั่นแหละที่เคลื่อนไม่ใช่เวลา เวลาไม่เคลื่อนไปไหน มีเพียงห้วงเวลาเดียว ในระดับหนึ่ง เธอเข้าใจเรื่องนี้อย่างลึกล้ำ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเมื่อมีบางสิ่งสุดงดงามและเปลี่ยนความหมายเกิดขึ้นในชีวิตของเธอ หลายครั้งเธอจะบอกมันว่าเหมือนเวลาหยุดนิ่งเลย เวลาหยุดนิ่งอย่างนั้นจริงๆนั่นแหละ และทีนี้เมื่อเธอเป็นอย่างนั้นด้วย เธอก็มักมีประสบการณ์ถึงห้วงยามตราตรึงของชีวิต มันเหลือเชื่อนะครับ เป็นไปได้ยังไงกัน วิทยาศาสตร์ของพวกเธอพิสูจน์เรื่องนี้ได้แล้วในเชิงคณิตศาสตร์ สูตรสมการต่างๆถูกเขียนขึ้นเพื่อแสดงให้เห็นว่าถ้าเธอเข้าไปในยานอวกาศแล้วทะยานไปให้ไกลพอและเร็วพอ เธอจะกลับมายังโลกและเห็นตัวเองกำลังทะยานขึ้นไป นี่แสดงว่าเวลาไม่ใช่สิ่งเคลื่อนไหว ทว่าเป็นสนามให้เธอเคลื่อนผ่าน ซึ่งในกรณีนี้ก็คือยานโลกนั่นเอง เธอบอกว่าต้องใช้เวลา สามร้อยหกสิบห้า วันถึงจะได้หนึ่งปี แต่ทีนี้อะไรคือหนึ่งวันล่ะ เธอได้ตัดสินใจเอาเองว่าหนึ่งวันคือเวลาที่โยนโลกต้องใช้ในการหมุนรอบแกนตัวเอง เธอรู้ได้อย่างไรว่าโลกหมุนอยู่ เธอไม่รู้สึกว่ามันกำลังเคลื่อนอยู่ด้วยซ้ำ เธอได้เลือกจุดอ้างอิงจากเหล่าสวงสวรรค์ซึ่งก็คือดวงอาทิตย์ เธอบอกว่าต้องใช้เวลาเต็มวันเพื่อให้โลกฝั่งที่เธออาศัยอยู่หันเข้าดวงอาทิตย์ แล้วก็หันออก แล้วก็หันเข้าไปใหม่ เธอแบ่งวันออกเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอาเองอีกรอบ ซึ่งจริงๆ เธออาจบอกว่า สิบ หรือ เจ็ดสิบสาม ก็ได้ แล้วเธอยังแบ่งแต่ละชั่วโมงให้เป็นนาที เธอบอกว่าแต่ละหน่วยชั่วโมงประกอบด้วยหน่วยย่อยอีก หกสิบ หน่วยเรียกว่านาที ซึ่งแต่ละนาทีจะประกอบด้วยหน่วยย่อยลงไปอีก หกสิบ หน่วยเรียกว่าวินาที อยู่มาวันหนึ่ง เธอสังเกตว่าโลกไม่ได้เพียงหมุนอยู่เท่านั้นนะ แต่ยังลอยอยู่อีกต่างหาก เธอเห็นว่ามันกำลังเคลื่อนไปบนที่ว่างรอบดวงอาทิตย์ เธอยังคำนวณอย่างพิถีพิถันว่าโลกต้องหมุนรอบตัวเอง สามร้อยหกสิบห้า ครั้ง ถึงจะโคจรรอบดวงอาทิตย์ได้หนึ่งรอบ จำนวนที่โลกหมุนควงนี้ เธอเรียกว่าหนึ่งปี ทีนี้ก็เริ่มยุ่งขึ้นมานิดๆละ เมื่อเธอตัดสินใจจะแบ่งหนึ่งปีออกเป็นหน่วยที่เล็กกว่าปี แต่ใหญ่กว่าวัน เธอจึงสร้างสัปดาห์และเดือนขึ้นมา แล้วก็จัดแจงให้มีจำนวนเดือนเท่ากันทุกปี แต่จำนวนวันของแต่ละเดือนจะไม่เท่ากันอีก เธอยังไม่รู้วิธีที่จะหารจำนวนวัน สามร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นเลขคี่ด้วยจำนวนเดือน สิบสอง ซึ่งเป็นเลขคู่ให้ลงตัวได้เลย เธอก็เลยตัดสินใจว่าบางเดือนต้องมีจำนวนวันมากกว่า เธอรู้สึกว่าต้องคงเลข สิบสอง ไว้ในฐานะหน่วยย่อยของปี เพราะนั่นคือจำนวนวงโคจรทางจันทรคติที่เธอสังเกตเอาจากการเคลื่อนของดวงจันทร์ในหนึ่งปี เพื่อจะให้สามเหตุการณ์แห่งอวกาศนี้ การโคจรรอบดวงอาทิตย์โลก โคจรรอบแกนตัวเอง วงโคจรของดวงจันทร์ ไปด้วยกันได้ เธอก็เพียงปรับจำนวนวันในแต่ละเดือนเสีย แม้ว่าอะไรพวกนี้จะไม่ได้ช่วยขจัดปัญหาให้หมดไป เพราะการคิดค้นก่อนหน้านี้ของพวกเธอยังคงสร้างสิ่งที่เรียกว่าเวลาขึ้นมาตลอด ซึ่งเธอไม่รู้ว่าจะจัดการอย่างไรกับมันดี ก็เลยตัดสินใจอีกว่าภายในทุกๆไม่กี่ปี จะมีอยู่ปีหนึ่งที่มีวันมากกว่าปีอื่นอีกหนึ่งวัน แล้วก็เรียกว่าปีอธิกสุรทิน และก็ขำไปกับมัน เธอก็ใช้ชีวิตอยู่กับประดิษฐกรรมนี้ แล้วหันมาบอกว่าคำอธิบายเรื่องเวลาของฉันนั้นเหลือเชื่อ เธอยังสร้างทศวรรษกับศตวรรษขึ้นตามใจชอบ ที่น่าสนใจนั่นก็คือ สร้างจากฐานสิบไม่ใช่สิบสอง เพื่อจะวัดการเดินทางของเวลาเพิ่มเติม ทว่าทั้งหมดที่เธอกำลังทำอยู่นี้ เป็นเพียงการสร้างวิธีที่จะวัดการเคลื่อนผ่านพื้นที่เท่านั้นเอง ฉะนั้นเราเห็นแล้วว่าเวลาไม่ได้ผันผ่าน ไปไหนแม้แต่นิดเดียว แต่เป็นวัตถุต่างหากที่เคลื่อนและวนเวียนอยู่ในสนามสถิตที่เธอเรียกว่าที่ว่าง เวลา จึงเป็นเพียงวิธีที่เธอนับการเคลื่อนไหวเท่านั้นเอง นักวิทยาศาสตร์เข้าใจความสัมพันธ์นี้อย่างลึกซึ้ง ฉะนั้นจึงพูดด้วยคำว่าความโยงใยของพื้นที่และเวลา ไอน์สไตน์และคนอื่นๆได้ประจักษ์ว่าเวลาคือประดิษฐกรรมทางใจ เป็นปโนคติเชิงสัมพันธ์ เวลาคือสิ่งสัมพันธ์กับพื้นที่ที่ดำรงอยู่ระหว่างวัตถุ ถ้าเอกภพกำลังขยายตัว ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ นั่นหมายความว่าในปัจจุบันโลกต้องใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์นานขึ้น กว่าเมื่อ หนึ่งพัน ล้านปีก่อน เพราะมีพื้นที่ให้ต้องโคจรเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วจึงต้องใช้จำนวนนาที ชั่วโมง วัน สัปดาห์ เดือน ปี ศตวรรษ และทศวรรษมากกว่าเดิม เพื่อให้วัฏจักรเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในช่วงหลัง เมื่อเทียบกับเกิดขึ้นในปี หนึ่งสี่เก้าสอง ทีนี้วันไหนล่ะที่ไม่ใช่หนึ่งวัน และปีไหนกันที่ไม่ใช่หนึ่งปี ตอนนี้เครื่องวัดเวลาชนิดใหม่ของพวกเธอซึ่งมีความสลับซับซ้อนสูงได้บันทึกความไม่ลงตัวของเวลา โดยแต่ละปีนาฬิกาทั่วโลกจะถูกปรับเวลาให้เข้ากับเอกภพ ซึ่งจะไม่ยอมอยู่นิ่ง เนี่ยเรียกว่าเวลามาตรฐานสากล และที่มันต่ำก็เพราะไปทำให้เอกภพกลายเป็นพวกมดเท็จ ไอน์สไตน์ได้สร้างทฤษฎีขึ้นมาว่าถ้าเวลาไม่ได้เคลื่อนไปไหนแต่เป็นตัวของเขาเองที่กำลังเคลื่อนผ่านพื้นที่ณระดับความเร็วใดๆแล้วก็ ทั้งหมดที่เขาต้องทำคือให้เปลี่ยนปริมาณพื้นที่ระหว่างวัตถุ หรือเปลี่ยนอัตราความเร็วที่เขาเคลื่อนผ่านที่ว่างจากวัตถุหนึ่งไปยังอีกวัตถุ แล้วจะเปลี่ยนเวลาได้ นี่คือทฤษฎีสัมพันธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ซึ่งขยายความเข้าใจในปัจจุบันของพวกเธอเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเวลาและที่ว่าง ทีเนี้ยเธออาจเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมถ้าเธอเดินทางไกลออกสู่อวกาศและหวนกลับมา เธออาจมีอายุเพียงสิบปีขณะที่เพื่อนๆบนโลกมีอายุปาเข้าไปสามสิบปี ยิ่งออกไปไกลแค่ไหนเธอก็ยิ่งบิดงอความต่อเนื่องของพื้นที่และเวลามากขึ้นเท่านั้น และก็ยิ่งมีโอกาสน้อยลงที่เธอจะกลับมาเห็นคนที่มีชีวิตตอนที่เธอจากไปยังมีลมหายใจอยู่ แต่ถ้าในอนาคตข้างหน้านักวิทยาศาสตร์บนโลกนี้สามารถพัฒนาวิธีที่จะขับเคลื่อนตัวเองให้เร็วขึ้น พวกเขาจะสามารถโกงเอกภพและคงความสอดคล้องไปกับเวลาจริงบนโลกได้ พอกลับมาก็จะพบว่าเวลาที่ผ่านไปบนโลกเท่ากับเวลาที่ผ่านไปยังอวกาศ ที่ชัดเจนนั่นก็คือ ถ้าขับเคลื่อนตัวเองให้เร็วขึ้นไปอีก เราจะกลับมาถึงโลกได้ก่อนที่จะออกไปนอกโลกเสียอีก หมายความว่าเวลาบนโลกเดินช้ากว่าเวลาบนยานอวกาศ เธออาจเดินทางกลับมาหลังจากหายไปสิบปีโดยที่เวลาบนโลกกลับผ่านไปเพียงสี่ปีเท่านั้น ยิ่งเพิ่มความเร็วเข้าไปสิบปีในอวกาศอาจเป็นเพียงสิบนาทีบนโลก ทีนี้มาถึงเรื่องด้านในผืนแห่งพื้นที่ที่ว่าง ไอน์สไตน์และคนอื่นๆเชื่อว่า ด้านต่างๆมีอยู่จริง ซึ่งก็เข้าใจถูกต้องแล้วเธอถูกเหวี่ยงข้ามอวกาศไปในช่วงเสี้ยววินาที จะถือได้ไหมว่าปรากฏการณ์แห่งการโยงใยของพื้นที่และเวลานี้แท้จริงแล้วได้เหวี่ยงเธอกลับสู่เวลานะ ถึงตอนนี้ก็ไม่ควรยากเกินไปที่จะเห็นว่าเวลาไม่ได้มีอยู่จริง เว้นแต่ในฐานะที่เป็นการให้ความหมายจากจิตใจเท่านั้นเอง ทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้นและที่จะเกิดต่อไป ล้วนกำลังเกิดอยู่ตอนนี้ ส่วนว่าเธอจะเห็นความจริงนี้หรือเปล่าก็ขึ้นกับมุมมองหรือตำแหน่งที่เธอยืนเท่านั้นเอง ถ้าเธออยู่ในที่ที่ของฉันอยู่นะเธอจะเห็นทุกสิ่งทั้งหมดตอนนี้เลย เข้าใจไหม โอ้ ในทางทฤษฎีผมเริ่มเริ่มเข้าใจแล้วครับ ดีแล้วฉันอธิบายให้เธอฟังแบบที่เข้าใจได้ง่ายมากๆง่ายจนแม้แต่เด็กยังเข้าใจได้เลย อาจฟังดูไม่เป็นวิชาการเท่าไหร่ แต่ก็ช่วยเข้าใจได้ดีทีเดียวล่ะ และทีนี้วัตถุทางกายภาพจะมีข้อจำกัดเรื่องความเร็ว แต่ถ้าเป็นสิ่งไร้รูปอย่างความคิด วิญญาณในทางทฤษฎีแล้ว มันจะสามารถเคลื่อนผ่านอีเทอร์ได้ด้วยความเร็วสุดอย่างเหรอครับ นั่นไง ใช่เลย นี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยๆ ขณะฝัน รวมถึงในประสบการณ์ถอดจิตหรือวิญญาณออกจากร่าง และประสบการณ์ทางจิตอื่นๆ ถึงตรงนี้เธอเข้าใจประสบการณ์เดจาวูแล้วนะ เธอได้อยู่ตรงนั้นมาก่อนแล้ว แต่ถ้าทุกสิ่งเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วอย่างนี้ ก็หมายความว่าผมไม่สามารถเปลี่ยนอนาคตอะไรได้เลยสิ ทุกสิ่งถูกกำหนดมาหมดแล้วอย่างนั้นเหรอครับ คนละเรื่องเลย อย่าไปคิดอย่างนั้นเด็ดขาด ไม่ใช่เลย จริงๆแล้วทั้งหมดนี้ควรเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเธอ ไม่ใช่ผลร้าย เธออยู่ในจุดแห่งเจตจำนงเสรี และทางเลือกอิสระเสมอ การมองเห็นอนาคต หรือให้คนอื่นมาดูให้ ควรช่วยเพิ่มความสามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างที่เธอต้องการ ไม่ใช่ไปลดลง ยังไงอะครับ ช่วยอธิบายหน่อย ถ้าเห็นเหตุการณ์หรือประสบการณ์ในอนาคตที่เธอไม่ชอบ ก็อย่าไปเลือกมัน เลือกใหม่เสีย เลือกอย่างอื่นแทน ให้เปลี่ยนหรือปรับพฤติกรรมตัวเองเพื่อเลี่ยงผลที่ไม่พึงปรารถนา และผมจะเลี่ยงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วได้ยังไงอะครับ มันยังไม่ได้เกิดกับเธอไง เธออยู่ในจุดแห่งความต่อเนื่องโยงใยของพื้นที่และเวลา ซึ่งยังไม่ได้รับรู้ถึงสภาวะการที่เกิดขึ้น เธอยังไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นแล้ว เธอยังจำอนาคตของเธอไม่ได้เลย การหลงลืมนี้เองคือความลับของทุกชั่วกาล นี่เองทำให้เธอเล่นเกมชีวิตอันยิ่งใหญ่ได้ และจะอธิบายให้ฟังตอนหลังนะ สิ่งที่เธอไม่รู้ก็ยังไม่เป็นเช่นนั้น เพราะเธอยังจำอนาคตตัวเองไม่ได้ มันก็เลยยังไม่เกิดขึ้นกับเธอ สิ่งใดๆจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อสิ่งนั้นถูกมีประสบการณ์แล้ว และสิ่งสิ่งนั้นจะถูกมีประสบการณ์ได้ก็ต่อเมื่อเป็นที่รับรู้เสียก่อน พูดอย่างนี้ก็ได้ว่าเธอโชคดีที่ได้เห็นภาพอนาคตแบบผ่านๆได้รู้ชั่วแวบ สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้คือจิตวิญญาณของเธอ ซึ่งเป็นส่วนอรูปของตัวเธอ ได้เร่งเครื่องสู่สถานที่แห่งอื่นบนความต่อเนื่องของพื้นที่และเวลา และนำพลังงานตกค้าง ภาพหรือความทรงจำบางส่วนของห้วงขณะหรือเหตุการณ์นั้นกลับมาด้วย อะไรพวกนี้เธอสามารถรู้สึกได้ หรือบางครั้งผู้ที่ได้พัฒนาพรสวรรค์ขั้นทิพย์สามารถรู้สึกหรือเห็นภาพ หรือพลังงานซึ่งวนเวียนอยู่รอบๆตัวเธอนี้ได้ ถ้าไม่ชอบสิ่งที่เธอได้สัมผัสถึงอนาคต ตัวเองแล้วก็โปรดถอยออกมาให้ห่าง เพียงถอยออกมาเท่านั้น ในเสี้ยววินาทีนั้นเธอจะได้เปลี่ยนประสบการณ์ตัวเอง แล้วตัวเธอทุกคนจะถอนหายใจด้วยความโล่งอก เดี๋ยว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 เมื่อกี้พูดอะไรนะ ถึงตรงนี้เธอพร้อมแล้วที่จะฟัง เธอต้องรู้ว่ามีตัวเธออยู่พร้อมๆกันในทุกระดับขั้นของความต่อเนื่องแห่งพื้นที่และเวลา นั่นก็คือวิญญาณของเธอเคยดำรงอยู่เสมอ กำลังดำรงอยู่ตลอดไป และจะดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์ไม่มีที่สิ้นสุด อาเมน ผมดำรงอยู่มากกว่าหนึ่งแห่งหรอครับ แน่นอนอยู่แล้ว มีตัวเธออยู่ทุกที่และทุกช่วงเวลา มีตัวผมอยู่ในอนาคต และตัวผมอยู่ในอดีตด้วยในตอนนี้หรอครับ คืออย่างนี้ ทั้งอนาคตและอดีต ไม่มีอยู่จริงหรอก ตามที่เราได้ลงแรงทำความเข้าใจกันไป แต่ถ้าจะเอาตามความหมายของคำที่เธอได้ใช้ก็ขอตอบว่าใช่ มีตัวผมมากกว่าหนึ่งคนเหรอครับ มีเธอคนเดียวนั่นล่ะ แต่เธอนั้นไพศาลกว่าที่ตัวเองคิดมากนัก ถ้าผมที่เป็นอยู่ตอนนี้ เปลี่ยนสิ่งที่ผมไม่ชอบเกี่ยวกับอนาคตตัวเอง ผลก็คือ ผมที่อยู่ในอนาคตจะไม่พบสิ่งเหล่านั้นในประสบการณ์ชีวิตหรอครับ ถูกเพง ภาพโมเสกทั้งผืนจะเปลี่ยนโฉมไปเลย แต่เธอจะไม่สูญเสียประสบการณ์ที่ให้แก่ตัวเองไปไหนหรอกนะ เพียงผ่อนคลายและเป็นสุขที่เธอไม่ต้องมีประสบการณ์พวกนั้น แต่ตัวผมในอดีตยังไม่ได้มีประสบการณ์ตรงนี้ ฉะนั้นก็ต้องเจอกับมันอย่างนั้นใช่ไหม ในความหมายหนึ่งก็ใช่ แต่แน่นอนว่าเธอช่วยเขาได้ ทำได้ด้วยเหรอครับ แน่นอน ขั้นแรกก็ด้วยการเปลี่ยนสิ่งที่เธอ คนข้างหน้าตัวเธอ ได้ประสบแล้ว เธอที่อยู่ข้างหลังตัวเธอจะไม่ต้องพบอะไรพวกนั้น ด้วยวิธีนี้เอง วิญญาณเธอจึงได้วิวัฒน์และเติบโต ในแบบเดียวกัน ตัวเธอในอนาคตได้รับความช่วยเหลือจากตัวตนในอนาคตของตัวเอง ฉะนั้นแล้วจึงช่วยเธอหลีกเลี่ยงสิ่งที่เขาเลี่ยงไม่พ้นได้ ตามทันไหม ทันครับ ทันครับ น่าทึ่งจริงๆ แต่ตอนนี้ผมมีอีกคำถาม คืออดีตชาติทั้งหลายล่ะ ถ้าผมเป็นผมมาตลอดทั้งในอดีตและอนาคต แล้วผมจะไปเป็นคนอื่นอีกได้ยังไงในหนึ่งอดีตชาติ เธอคือสิ่งมีชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมีประสบการณ์ได้มากกว่าหนึ่งแบบในเวลาเดียวกัน และยังสามารถแบ่งภาคตัวเองออกเป็นหลายตัวตนที่ต่างกันไปตามที่เธอเลือก เธออาจใช้ชีวิตเดิม ครั้งแล้วครั้งเล่าในแบบที่ต่างกันไป อย่างที่อธิบายให้ฟัง ทั้งยังอาจใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนเดิมในช่วงเวลาที่ต่างกันออกไป บนความต่อเนื่องของพื้นที่และเวลา ฉะนั้นตลอดเวลาที่เธอเป็นเธออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ เธอก็สามารถเป็นและเคยเป็นตัวตนอื่นในช่วงเวลาและสถานที่อื่นได้ด้วย โอ้ นี่ชักจะซับซ้อนและซับซ้อนขึ้นทุกที ใช่ จริงๆ แค่ข่วนอยู่ผิวนอกเท่านั้นนะ จงรู้ไว้ว่าเธอคือปฏิภาคศักดิ์สิทธิ์อันไร้ขีดจำกัด ภาคหนึ่งของตัวเธอกำลังเลือกจะรู้จักตัวเองว่าเป็นอัตลักษณ์อย่างที่มีประสบการณ์อยู่ตอนนี้ และตัวเธอก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่นี้ แม้เธอจะคิดว่าเป็นอย่างนั้นก็ตาม ทำไมล่ะครับ เธอต้องคิดว่ามันเป็นอย่างนั้น ไม่งั้นก็ไม่อาจทำในสิ่งที่เธอให้ชีวิตตัวเองมาเพื่อจะทำ แล้วมันคืออะไรล่ะครับ ท่านพูดมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่อยากให้บอกอีกที ที่นี่เดี๋ยวนี้ เธอกำลังใช้ทุกสิ่งของชีวิต และของหลากชีวิต เพื่อจะเป็นการตัดสินใจว่าตัวตนที่แท้จริงของเธอคือใคร เพื่อจะเลือกและสร้างตัวตนที่แท้จริงของเธอขึ้นมา เพื่อจะมีประสบการณ์และบรรลุมโนคติณปัจจุบันที่เธอมีต่อตัวเธอเอง เธออยู่ในนิรันดร์ขณะแห่งการรังสรรค์ตัวตนและการบรรลุในตนผ่านกระบวนการสำแดงตัวเองออกมา เธอได้ชักนำผู้คน เหตุการณ์ สภาวะการต่างๆ เข้าสู่ชีวิต เพื่อเป็นเครื่องมือในการสร้างรูปแบบสุดยอดของมโนภาพบรรเจิดสุดที่เธอมีต่อตัวเธอเอง กระบวนการสร้างและสร้างขึ้นใหม่นี้ จะดำเนินสืบไปไม่สิ้นสุด และมีหลายชั้น ทั้งหมดกำลังเกิดอยู่ตอนนี้ในหลายระดับ ในโลกของความเป็นจริงแบบเส้นตรงของเธอนั้น เธอจะมองประสบการณ์ว่าเป็นของอดีต ปัจจุบัน อนาคต เธอจินตนาการว่าตัวเองมีชีวิตเดียว หรือไม่ก็อาจเห็นว่ามีหลายชีวิต แต่ก็ยังต้องมีทีละชีวิตทีละชีวิตไปตามลำดับ แต่ถ้าเวลาไม่มีอยู่จริงล่ะ นั่นหมายความว่าชีวิตทุกชาติภพของเธอกำลังดำรงอยู่พร้อมๆกัน เธอกำลังมีชีวิตอยู่แบบนั้นอยู่จริงๆนั่นล่ะ เธอกำลังดำเนินชีวิตนี้อยู่ ซึ่งเป็นชาติภพปัจจุบันของเธอ ในอดีต ปัจจุบัน และอนาคตพร้อมๆกัน เคยไหมล่ะ ที่อยู่ดีๆก็รู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆ ถึงเหตุการณ์บางอย่างในอนาคตขึ้นมา รู้สึกชัดมากจนทำให้เธอต้องถอยห่างออกมา ในภาษาของพวกเธอเรียกว่าลางสังหรณ์ ถ้าว่าจากมุมมองของฉัน นี่คือการรับรู้ถึงสิ่งที่ตัวเธอเพิ่งประสบมาในอนาคต ตัวเธอในอนาคตกำลังร้องบอกว่า เฮ้ อันนี้ไม่สนุกนะจะบอกให้ อย่าทำนะเว้ย เธอกำลังมีชีวิตอื่นอยู่ด้วยตอนนี้ ชีวิตที่เรียกว่าชาติปางก่อน แม้ตัวเธอจะรู้สึกว่ามันเป็นอดีตของเธอก็ตาม ในกรณีที่เธอรู้สึกขึ้นมาได้นะ แต่แท้จริงแล้วมันกำลังดำเนินอยู่ในปัจจุบันด้วยเหมือนกัน จะจะเล่นเกมชีวิตอันเยี่ยมยอดนี้ได้ยากมากๆ ถ้าสำนึกรู้ครบถ้วนว่าสิ่งต่างๆดำเนินไปอย่างไร แม้แต่คำอธิบายตรงนี้ยังทำให้เกิดภาวะนั้นไม่ได้เลย ถ้าทำได้ เกมก็จบกันพอดี กระบวนการการจะขึ้นกับความสำเร็จเสร็จสิ้น ซึ่งก็ขึ้นกับการที่ยังไม่รู้ครบถ้วนในขั้นนี้ด้วย ฉะนั้นแล้ว จงอวยพรกระบวนการและยอมรับมัน ประหนึ่งของขวัญชั้นเลิศจากผู้สร้างสุดอารี จงโอบรับและเคลื่อนเข้าหามันด้วยสันติ ปัญญาและปิติ จงใช้และแปลเปลี่ยนมันจากบางสิ่งที่ต้องกล้ำกลืน เป็นบางอย่างที่มั่นหมายให้เป็นเครื่องมือในการสร้างสรรค์ สร้างประสบการณ์สุดยอดแห่งการ ซึ่งก็คือประสบการณ์แห่งการบรรลุแจ้งถึงตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเธอเอง ยังไงครับ ผมจะทำอย่างนั้นให้ดีที่สุดได้ยังไง จงอย่าเสียเวลาอันมีค่าของชีวิตในชาตินี้ไปกับการพยายามไขทุกปริศนาความลับของชีวิต การที่ความลับพวกนั้นยังคงเป็นความลับ มันก็มีเหตุผลของมันอยู่ ยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้พระเจ้าเถิดนะ จงใช้ปัจจุบันขณะเพื่อเป้าประสงค์สูงสุดนั่นก็คือ เพื่อสร้างและสำแดงตัวตนที่แท้จริงของเธอออกมา จงตัดสินใจว่าเธอคือใคร และผู้ใดที่เธออยากเป็น จากนั้นจงทำทุกอย่าง ที่ทำได้เพื่อให้เป็นไปตามนั้น จงนำสิ่งที่ฉันบอกเธอเรื่องเวลาไปเป็นกรอบ ด้วยความเข้าใจที่ยังจำกัดนั่นล่ะ ในการจัดวางสิ่งสรรสร้างจากมโนคติอันยิ่งใหญ่ของตัวเธอ ถ้ามีภาพความรู้สึกเกี่ยวกับอนาคตปรากฏแก่เธอ จงให้ค่ามัน ถ้ามีห้วงคำนึงเกี่ยวกับอดีตชาติผุดขึ้นมา ให้ลองดูว่าเธอจะนำประโยชน์นั้นมาใช้อะไรได้บ้าง อย่าเพิกเฉย ที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ ถ้าหนทางได้ปรากฏขึ้นตรงหน้าเพื่อเธอ จะได้สร้าง แสดง สำแดง และมีประสบการณ์ถึงตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเธอให้สูงล้ำยิ่งขึ้น จงตามทางนั้นไป ทางสายนั้นจะปรากฏต่อเธอ เพราะเธอได้ร้องขอ การสร้างหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา คือสัญญาณแห่งคำร้องขอของเธอ เพราะเธอไม่อาจสร้างมันขึ้นมาต่อหน้าเธอตรงนี้ได้ หากปราศจากความคิดและหัวใจที่เปิดกว้าง รวมทั้งวิญญาณที่พร้อมจะรับรู้ นี่ยังเป็นจริงสำหรับผู้ที่กำลังอ่านหนังสือเล่มนี้อยู่ด้วย เพราะพวกเขาเป็นผู้สร้างหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเหมือนกัน เพราะไม่อย่างนั้นเขาจะมีประสบการณ์อย่างที่มีอยู่ตอนนี้ได้อย่างไร ทุกคนกำลังสร้างทุกสิ่งที่เขาได้มีประสบการณ์อยู่ ซึ่งหมายความอีกแบบว่า ฉันกำลังสร้างทุกอย่างที่ตัวฉันได้มีประสบการณ์อยู่ เพราะฉันคือทุกคน เห็นความสอดคล้องลงตัวตรงนี้ไหม เห็นความสมบูรณ์แบบหรือยัง ทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้สัจจะเดียวนั่นก็คือ มีเราเพียงหนึ่งเดียว ก็จบลงแล้วนะคะกับหนังสือเสียงสนทนากับพระเจ้าเล่มสอง อี พี ที่ห้าค่ะ วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ